กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จ้าเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเด้อจ้า แล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเนาะจ้าเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสวรรค์เด้อจ้าเด้อพ้อกันคือเก่าจ้า พ้อกับสาวแก้วคนผู้ฮ้ายคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวแก้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะมาชม อ่าแบบว่าบรรยากาศในเมืองกรุงแบบว่าธรรมชาติแบบว่ามันอิหยังว่าแบบ สวนสาธารณะลอยฟ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือจุดนี้ก็สิเป็นแบบแถวสถานีเพลินจิตเนาะจ้ะเนาะแบบว่าเพิ่นสิเปิดอันแบบว่าสวนอ่าสาธารณะแล้วก็แบบว่าสวนสาธารณะใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแบบว่าสิสวยงามส่ำใดแล้วก็มันสิแบบสิหรูหราอลังการส่ำใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวแก้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันเลยเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้านี่เพิ่นก็เฮ็ดให้แล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ปล่อยให้คนนั้นเข้ามาชมบรรยากาศความสวยความงามเป็นความคงธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เพิ่นก็เฮ็ดแบบลูกโลกพ่อแม่พี่น้องแบบอิหยังลูกโลกบ่เลขศูนย์สิว่าเลขศูนย์ซะดอกเพียงพ่นอายออกมาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบว้าอลังการขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพุ่นน่ะ สวยงามขนาดเนาะจ้าพุ่นน่ะบันไดเพิ่นก็บักหลายๆชั้นหนึ่งเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องไป เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยเนาะแบบสะอาดสะอ้านแฮงเนาะต้นไม้ต้นตอนี่ หลายคักหลายแหน่เขียวอุ่มทุ่มอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออยกมาเป็นต้นเลยคือยังอิหยังอันนี้ก็ต้นหยังอันนี้ คือแบบต้นไม้ยางนะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าของแท้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้คือของแท้งามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นตกแต่งสวนนะจ๊ะเนาะ พี่น้องสิมีน้ำไหลนำจ้า ป่า น้ำไหลบ่มีเห็นบ่น้ำไหล ตรงนี้เพิ่นน่ะเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นเลยบ่มี โอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดแบบน้ำตกในบันไดนะพ่อแม่พี่น้องสวยงามขนาดนะจ๊ะเนาะแบบว่าพู้นจนฮอดพู้นเลยเนาะ สูงขนาดนะจ๊ะเนาะพู้นอ้างามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คืออย่างต้นไม้อันนี้แบบว่าใหญ่โพดเพิ่นไปถอนอยู่วางอื่นมาแล้วเพิ่นมาตั้งไว้เพิ่นก็สิมีแบบ โตมันหยังครึงหั้นนะเนาะ โตครึงบ่ให้ล้มหั้นเดะ เบิดคุต้นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าสวยงามขนาดนะจ๊ะเนาะป่ะ โอ้ยกล้องก็สิสั่นๆแหน่น้อยหนึ่งเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย มือบ่นิ่งนะจ๊ะเนาะกำลังเก็บเงินซื้อไม้กันสั่นอยู่จ้าอดใจรอหน่อยหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ่ายรูปเบิด
พอขึ้นมานี่ก็สิเป็นแบบ แบบน้ำพุนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็สิแบบเป็นลานใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องน้ำพุเพิ่น น้ำพุ เฮ็ดแบบ สวยงามสะอาดสะอ้านขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป๊า บอกเลยว่าคนเพิ่นมาถ่ายรูปหลายแรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามจ้า มีวางอยู่วางเซาวางให้นั่งอีกบ่มิด
แม่น
ย่างเมื่อยย่างเพิ่นก็มานั่งได้นะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่เพิ่นนั่งแล้ว สวยงามขนาดสะอาดสะอ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นรูปแบบกระบากเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดแบบอยู่ในอันน้ำพุเนาะจ้ะเนาะเป็นอายแบบสวยงามขนาดอลังการขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บอกเลยว่าสวยงามเนาะจ้ะเนาะนะ แล้วก็เป็นทางที่เราย่างขึ้นมาเมื่อกี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คงความเป็นธรรมชาติต้นไม้ต้นตอกเพิ่นเนาะจ้ะเนาะสวยงามขนาด
ฝั่งนั้นเป็นหาด
เออฝั่งนั้นก็เป็นเป็นตึกเป็นห้างข้างบนก็เป็นรถไฟฟ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อู้ย หรูหราอลังการขนาดเนาะจ้ะเนาะสวนสาธารณะกลางกรุงเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ว่าเราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเบิ่งชั้นที่สองเพิ่นเลยเนาะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดน่ะคือลอยฟ้านะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแฮ่งงามจ้ะเนาะ
ข้างบนไป
จ้าอันนี้ก็สิเป็นทางขึ้นชั้นสองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว้าวมีกล้องวงจรปิดคือเก่าเนาะจ้าลมเย็นสะอาดสะอาดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางขึ้นเพิ่นก็ปลูกต้นไม้เนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว้างามขนาดบ่มิด งามคักงามแน่ บ่มิดถามว่าที่งามนี่ต้นไม้หรือคนบ่มิดว่า งามเบิดสองเนาะจ้ะเนาะ อ้า
ไป เอฟ ซี มา
เออ
หลังธนาคารกรุงศรี
โอ้คันไดเพิ่นเฮ็ดเป็นชั้นงามขนาดนะพ่อแม่พี่น้องสองขาเพิ่นก็
เป็นปิด
ตกแต่งต้นหมอกต้นไม้เมื่อยบ่ยาย
<laughs>
<laughs> ยายยิ้มอย่างเดียวยายว่า
ไปไป
ยายบ่เมื่อยยายนั่งซื่อๆยายว่า <laughs> นั่งไปเฮ็ดไปหั้นแหละงามแล้วงามแล้ว
<laughs>
<laughs> เฮ็ดทันได้แล้วเพิ่นก็ให้คนขึ้นมานี่แล้วป๊า
ทดลองบ่
ด อู้ข้างบน
อ๋อ คักแท้
ว้างามคักพ่อแม่พี่น้องลอยฟ้าคัก
ชีวิตบรรยากาศ
อ่า อันนี้เพิ่นได้เหยียบของเพิ่นได้เบิ่งได้เตะดีๆได้ โอ
นึกว่าสายไฟอะไร
้ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศดีขนาดจ้าว้า
ร้อยล้านวิว
โอ้ ว้าบ่มิดคืองามแท้บ่มิด
ตึก
อืม เทิงตึกเทิงห้างเบิ่งแหน่เพิ่นอันนี้เพิ่นน่ะโครงสร้างเพิ่นน่ะ
อันนี้เป็นธนาคารเนาะ อืม
ตึกใหญ่แท้ป๊าหรูหรูอลังการขนาดบ่มิด อันนี้ก็บ่ทันได้แล้วเนาะอืมบ่หยุด
อืมกำลังสร้าง
บ่หยุดพัฒนาแรงอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เขาว่าเฮ็ดเฮ็ดจริงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่พูดไม่พูดเยอะแต่เน้นทำเพิ่นว่า
กลางคืนก็สิงาม
อันนี้คืออันรอบข้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตึกห้างเพิ่นสวยงามขนาด อ่าเพิ่นก็มีศาลพระภูมิอ่าไหว้เจ้าที่เนาะจ้า สาธุขออนุญาตเนาะจ้ะเนาะขออนุญาตอันเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นถ่ายคลิปเด้อพ่อเด้อเจ้าที่เจ้าทางเด้อว่าซั่นซะ
ถ่ายรูปอยู่
ว้าสวยงามขนาด สะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะคนมาหลายขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าเพิ่นเฮ็ดงามขนาดว่าใจกลางกรุง ใจกลางกรุงเนาะบ่มีขนาดว่าข้างบนนี่เป็นอันรถไฟฟ้า อันนี้ก็อ้อมด้วยตึกด้วยห้างเนาะจ้าแต่ว่าเพิ่นก็มีว่างพักผ่อนหย่อนใจให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบ มาชมแบบต้นไม้ต้นตอกแบบว่าเพื่อให้จิตใจอันแจ่มใสเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่จ้า สะอาดสะอ้านคักเนาะจ้ะเนาะ อาบันไดทางขึ้นเพิ่นเป็นชั้นเป็นชั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าเพิ่นก็มีแม่บ้านถูเก็บทำความสะอาดต่างหากเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ให้สะอาดสะอ้านแนวใดเนาะว่าซั้นจ๊ะ บ้านเมืองเพิ่นป๊า สวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้อง ว้าว Amazing แรง ป๊า ลงมาอืม เจริญคักเจริญแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสวยงามขนาดเนาะจ้า ว้าต้นไม้กินหมากต้นไม้อันดอกไม้ดอกตอกก็หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังมีชั้นเทิงอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิมีแต่อันชั้นที่สองนะเนาะมีชั้นเทิงอีกชั้นสามอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขนาดว่า สวนสาธารณะเพิ่นนี่แบบว่าป๊า สามชั้นสี่ชั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่เพิ่นตกแต่งสวยงามคักเนาะจ้ะเนาะ ว้าย ร่มรื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่คือสวนสาธารณะกลางกรุงแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นน่ะ มีน้ำตกมีน้ำวนอีกนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดน่ะ สวยงามคักก็ดีได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่บ่ได้แม่นสาวแก้วเว้าเอาเนาะจ้ะเนาะ อยากมาให้เบิ่งอยากมาให้เห็นนำกันพ่อแม่พี่น้อง
โล่งดี
เออโล่งสะอาดสะอ้านงามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อากาศดี
บรรยากาศดีร่มรื่นขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อยู่ระหว่างซอกตึก
ขนาดว่ารอบข้างนี่มีแต่ตึกเด้อพ่อแม่พี่น้องมีแต่ตึกมีแต่ห้างเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า ก็คงความสวยงามเป็นธรรมชาติคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ บอกเลยว่าสวยงามคักบรรยากาศดีร่มรื่นเนาะจ้า นี่ก็ นี่ก็สิเป็นอันชั้นที่สามแม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปะ เราสิขึ้นไปเบิ่งดูอัน
หลายผัก
หลายภาคหลายชั้นขนาดชั้นสามก็คือชั้นสุดเลยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป๊ายสวยงามคักเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สวนเอาไว้
เออ คือต้นไม้นานาชนิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม้ขนาดว่าบันไดเพิ่นก็เฮ็ดลวดลายสวยงามขนาดเนาะบ่มิตร ป๊างามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยงามแต่แท้สะอาดร่มรื่น ไปอย่างทางย่างเพิ่นก็สิเป็นแบบ
ไปมามาเด้อ
ทรงหินเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบเพิ่นเอาหินมาวางนี่คือ สะอาดสะอ้านสวยงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว้าว อยู่ข้างบนก็ได้ตึก โอ้ยสูงกระดอกกระเดียดให้ตึกเพิ่น ป๊า สูงคักสูงแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่างามคัก สะอาดร่มรื่นเนาะจ้ะ นี่
จุดนี้งามดี
นี่คือจุดมาชมวิวเออ
ถ่ายรูปเลย
สวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊า อยู่เทิงสุดนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้คือชั้นสามเนาะจ้า งามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ละชั้นเพิ่นสิมีกล้องวงจรปิดไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าสวยงามขนาดป๊า จั่งใดบ่าวมิตร สวนสาธารณะลอยฟ้าเพิ่นนี่งามบ่
สุดยอดเลยบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อพี่น้อง
เออ เออ เราก็ไป
อ๋อครั้งแรกเลยมานี่
เออ
ผ่านไปผ่านมาแม่น
ไปมาหลายจุดอยู่แต่ว่าจุดนี้คือแบบ
เพิ่นหาก็เปิดใหม่พี่น้องน่าจะ
สวยงามขนาดเออหรูหรา
แม่นทดลองให้
เออ ทดลองให้คนเข้ามาย่างว่าซั้นซะ
แม่น
แต่ว่างาม
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นยังเห็นเพิ่นเฮ็ด
อืม
ยังบ่ทันได้เสร็จ
เออ สะอาดสะอ้านคักเนาะ
อืมถ้าเสร็จงามกว่านี้อีก
อืม
ได้
ป๊าดทางลงเพิ่นก็เฮ็ดเป็นชั้นงามขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย บริ บริเวณนี้บอกเลยว่ามีแต่ตึกมีแต่ห้างอ้อมแอ้มข้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็สร้างแบบใช้พื้นที่ให้อัน ให้คุ้มค่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิว่าจั่งซั้นซะคนไทยเพิ่นเนาะ เฮ็ดแบบจุดน้อยน้อยก็คือเฮ็ดให้มีแบบสีสันสวยงามพ่อแม่พี่น้อง แบบว่ามีอันให้พื้นที่ใช้สอยให้คุ้มค่ากับอัน สถานที่เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่ปล่อยให้ดินว่างเลยเนาะจ้า แม่นหยังเพิ่นก็เฮ็ดได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เก่งแรงเนาะจ้ะเนาะสร้างเก่งแรงจ้ะคนไทยเพิ่น เทิงเทิงก็ยังเป็นรถไฟฟ้า โอ้ย เห็นแล้วงึดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงึดเพิ่นว่าเพิ่นสร้างได้จั่งใดเนาะจ้า พ่อแม่เพิ่นฉลาดเนาะจ้ะเนาะ ว้า พุ่นน่ะเทิงตึกเทิงห้าง โอ้เห็นแล้วออนซอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ ออนซอนคักเนาะจ้ะเนาะออนซอนบ้านเมืองเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเป็นหยังมาเจริญกะดอกกะเดี้ยแท้เนาะจ้ะเนาะ คิดค้น บ่หยุดเลยเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คิดค้นสร้างหั้นสร้างนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่หยุดพัฒนาเลยประเทศไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องขนาดว่าอยู่เทิงพู้น อันนั้นสิเป็นหยังน้อ อันนั้นก็สิเป็นสวนอยู่บ่พ่อแม่พี่น้องนะมีแต่ต้นไม้เนาะสวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะขนาดว่าอยู่เทิงอัน ตึกห้างเพิ่นพู้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อาจสิเป็นร้านกาแฟเพิ่นบ่เนาะก็บ่แน่ใจเนาะจ้ะเนาะ คงความเป็นธรรมชาติสีเขียวสดใส สวยงามขนาดเนาะจ้า วิวนี่งามขนาดพ่อแม่พี่น้องมายืนเบิ่งรถไฟฟ้าเบิ่งตึกเบิ่งห้างเนาะจ้ะเนาะป๊า งามคักงามแน่จ้า ทางลงเพิ่นก็ป๊าเพิ่นเฮ็ดแบบสวยงามเนาะพ่อแม่พี่น้องคนมาถ่ายรูปถ่ายรอยหลายหลายต้นไม้สองข้างเนาะ จ้ะ โอ้ บอกเลยว่างามคัก งามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่เราก็ไม่มีกล้องใหญ่อยู่ดี
บรรยากาศดีขนาดเนาะจ้าแถวนี้
แต่น้องบอกไอ้
วิวก็สวยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้างๆมันก็สิมีร้านกาแฟ เนาะจ้า บอกได้เลยว่างามคักจ้า นักท่องเที่ยวก็หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องจุดนี้ คนเพิ่นมานั่งเล่นหลายคักหลายแน่จ้า สวยงามขนาด บรรยากาศดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมีครบทุกอย่าง ข้างในก็สิเป็นแบบ ห้างคือกัน ทางเข้าไปหยังนี่แม่นบ่ห้างนะบ่แน่ใจเนาะจ้ะเนาะอาจสิเป็นทางผ่านเชื่อมต่อระหว่างห้างเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อความสะดวกสบายเนาะจ้า อืมงามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้อยเห็นแล้วบ่อยากเมือ ข้อยอยากอยู่นี่ เออสะอาดสะอ้านแบบ ร่มเย็นนั่นแบบว่าในจิตในใจแรงเนาะจ้าเห็นแล้วบ่อยากเมือเลย สาวลาวบ่อยากเมือ <laughs> สาวลาวอยากอยู่นี่ ฝรั่งเพิ่นก็ยังถ่ายรูปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ญ้อนว่าความสวยความงามมาแล้วก็อยากมาอีก เพราะเพิ่นติดใจ เพิ่นติดใจความสวยความงามของเมืองไทย ความมีน้ำใจของคนไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสก็แบบสะดวกสบายนะจ๊ะเนาะ เมืองไทยเพิ่นเนาะ พู้นน่ะ มีเบิดเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อั่น รถใต้ดอกใต้ดินบ่ หรือว่ารถลอยฟ้าเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นตามถนนหนทางนี่ไปไสมาไสสะดวกสบายทุกจุดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เมืองไทยเนาะจ้า งาม บอกได้เลยว่า งามคัก สาวลาวยืนยันเลยว่างามคักเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันแนวว่า อั่น ว่างว่างก็แวะมาเที่ยวมาชมกันได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังเปิดใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าหั้นเพิ่นก็ยังก่อสร้างอยู่บ่ทันแล้วเทื่อเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เปิดให้บริการเนาะ บ่าวเม็ดเนาะว่าซั้นซะ เพิ่นก็ให้คนมาย่างมาหลิ้นเนาะจ้า คลิปสาวลาวพาย่างสวนสาธารณะกลางกรุงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ย่านเพลินจิต แบบว่าเป็นย่านนี้ก็คือเจริญอย่างหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวแก้วขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ คันแนวว่ามักก็กดไลก์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้สาวลาวสาวสะหวันแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อต่อไปเนาะจ้ะเนาะ และอีกอย่างเบิ่งโฆษณาให้สาวลาวเด้อจ้ะเด้อ อย่าข้ามโฆษณาเด้อจ้า เพื่อเป็นการสนับสนุนให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อต่อไปเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้ะเด้อ